โต อะระหะโต ภะคะวันตังอะภิวาทโตสาวกสังโฆ ขอเจริญพรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
อาจารย์ดอกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา ซึ่งท่านจะได้เมตตานำแจ้งในเรื่องของประกาศจังหวัดพะเยาในเบื้องต้นครับขอกราบ
คณะกรรมการจัดพิธีทรง ตั้งเปรียญธรรมสามประโยชน์เขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ มีพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพะเยา ส่วน คณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายคฤหัสถ์มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาทั้งสองท่านเป็นประธาน ความสงบและจราจร มีผู้กำกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพะเยา เป็นกรรมการและเลขานุการ ผู้ว่าท่านมีภารกิจก่อน
จากม.พะเยามาเป็นผู้จัดถวายภัตตาหารเพลในส่วนของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับ แล้วก็ ได้กราบอาราธนาท่านเจ้าคณะภาคสี่ห้าหกเจ็ดเจ้าคณะ เข้ารับตามลำดับ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปเจริญชัยมงคลคาถาผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาปกติขาวนะครับประชาชนแต่งชุดสุภาพอันนี้เป็นกำหนดการล่าสุดที่ได้รับการประสานทางวัดจัดสถานที่ประกอบพิธีทรงตั้งเปรียญธรรมสามประโยคให้สมเกียรตินะครับ สามสิบห้านะครับเป็น รายนามเจ้าภาพในพิธีทรงตั้งพะเยานะครับวัดละ หนึ่งพัน บาทจะได้ยอดอยู่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนักศักดิ์สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติถวายเป็นค่าภัตตาหาร ขนมน้ำหวานนะครับ ที่จอจะเป็นปัจจุบันนะครับในการประสานงานของท่านอาจารย์พระครูสุกิจนะครับ รองเจ้า